วิธีการยิงแอดในมือถือนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันนี้ก็คือแอปพลิเคชันตัวจัดการโฆษณา และแอปพลิเคชัน Business Suite นะคะ หรือว่าตัวจัดการเพจ ตอนนี้ทุกคนมีเพจแล้ว เราก็สร้างเรื่องราวในเพจไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ และเราก็เลือก โฆษณานะคะ ตัวจัดการโฆษณา เริ่มต้นจากการบวกหรือการสร้างใหม่ การสร้างใหม่ให้เลือกที่ข้อความ นะคะ กดไปที่ข้อความเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นว่าให้เราเลือกโฆษณาอันไหน หรือว่าสร้างโฆษณาอันไหน ให้เรากดไปที่รูปแบบค่ะ กดที่รูปแบบเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือก ให้เราเลือกโพสต์จากโฆษณาใน Facebook ที่มี กดเข้าไปแล้วนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นโพสต์ในเพจของเราทุกอัน ให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งที่เราต้องการจะโฆษณานะคะ อันนี้เลือกอันนี้ก็ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ ที่กดปุ่มข้างล่างตรงนี้ให้มันไปต่อ จะเห็นนะคะ ไปทางโฆษณาคือ Messenger ถูกต้อง เลื่อนไปจนถึงตำแหน่งการจัดวางค่ะ ตำแหน่งการจัดวางให้เลือกกำหนดเอง ไปที่ Facebook นะคะ Facebook เราจะให้ที่ฟีดอย่างเดียว เราก็ กดฟีดแล้วก็กดถูกนะคะ นอกนั้นเราไม่เอาเลย นะ เราให้ที่เดียวเลยค่ะ ให้เป็นฟีดอย่างเดียว แล้วก็อุปกรณ์ ประเภทอุปกรณ์ก็จะเป็น เอจะเลือกเป็นมือถืออย่างเดียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ กดถูก แล้วต่อไป กดลูกศรอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็หมดแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างโฆษณาของเรา กดต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น แก้ไขปุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือให้กดปุ่ม แก้ไขกลุ่มเป้าหมาย รวมตำแหน่งก็คือตำแหน่งเราใช้ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ไม่ระบุ ตำแหน่งที่ใด นะ อันนี้เราไม่ป้อนนะคะ ไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย ให้แค่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็เลือกอายุ เราอยากทำงานกับคนอายุเท่าไหร่เราก็เลือกเท่านั้น นะคะ ของเอสมมุติว่าเอเลือกไว้ประมาณนี้ แล้วก็เพศอะไร ผู้ชายผู้หญิงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเป้าหมายที่ละเอียดขึ้น อย่างเช่น เราจะเลือกเสื้อผ้าช้อปปิ้งช้อปปิ้งแฟชั่นช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเลย แล้วแต่ว่าเราอยากได้กลุ่มเป้าหมายคนไหนหรือ ประเภทไหน เราเลือกอันนั้นไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากได้เราไม่ต้องเลือกอันนี้ นะคะ แล้วก็กดถูกไป พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยกดถูกไปให้ อัปเดตกลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่ เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนถัดไปก็คือการกำหนดงบประมาณนะคะ เราใช้งบประมาณต่อวันเท่าไหร่ สมมุติว่าวันนี้เราจะใช้งบประมาณ 150 เราก็เติมที่ 150 สามารถลบได้นะคะ สมมุติเราจะใช้ 100 บาทต่อวัน เราก็เติม 100 บาท 100 บาทเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แสดงโฆษณาต่อเนื่องหรือว่าเริ่มภายในวันที่เท่าไหร่ หรือกำหนดเวลาไปว่าให้กี่วัน หรือตลอดอายุการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเลือกได้หมดเลย แต่ของเอที่เลือกคือแสดงโฆษณาต่อเนื่อง เขาก็จะ ต่อเนื่องให้เราเลยค่ะ เขาจะรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะปิดสวิตช์ให้เขาหยุด พอเราปิดสวิตช์ให้เขาหยุดโฆษณาก็จะหยุด ไม่ทำงานนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะให้มาทำต่อ เราก็มาเปิดสวิตช์ให้เขาทำงานต่อ นะคะ ในกรณีที่เลือกเป็นแสดงโฆษณาต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าแสดงโฆษณาแบบเป็นกำหนดวัน เรากำหนดได้เลยว่า 7 วัน 5 วัน 3 วัน 10 วันนะคะ พอเสร็จเรียบร้อย ก็กดตรงนี้ ก็ให้พอเราเรียบร้อยแน่ใจว่าของเราโอเคแล้ว เราสั่งซื้อค่ะ สั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะขึ้น เป็นหน้าที่รออนุมัติ แล้วก็ ถ้าผ่านปุ๊บเขาจะแจ้งเรามาว่าโฆษณาของคุณกำลัง ใช้งาน ค่ะ เขาจะบอกขั้นตอนหมดเลยว่า อยู่กับกำลังอยู่ในช่วงพิจารณา ใช้งานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เอออกนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเราก็จะเห็นหน้านี้ค่ะ หน้าแรกที่เราเปิดเข้ามา